สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ เจ้าแสบยืนหลับ ยืนหลับแล้ว เจ้าแสบยืนหลับ ย่ามเพิ่นหยอกกันกับแม่แปงถ้าเบิ่งปึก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  กันนะ อะดมกันดมกันเอาหอมกันก่อนหอมกัน หอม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 กันหอมกัน มิ่งหอมแม่แป้งเร็วแม่แป้งหอมมิ่งเร็ว หอมแน่หอมแน่กอดกันจูบกันแน่เออนั่น เอาเอาพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นเอา เอาเอา คัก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 คุณน่ะเพิ่นหันก้นให้แม่แป้ง <laughs> ขาหลังพร้อมแม่แป้งยกขาออกเลย แม่แป้งยกขาออกเลยเพิ่นว่า เพิ่นหยอกกัน ไม่รุ่นหยอกกันไม่รุ่นหยอกกัน สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้เพิ่นห่าวโอ้ห่าวแท้
มาเด้อขวัญเอ้ยพระราชเป็นลูกเขยมาแล้วลูกเขยข่อยมาแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะพี่ที่หนึ่ง
อืม
คุณพี่ลินดาสวัสดีค่ะ
อืม
อ่านบ่ออกก็บอกนำเด้อ ซอยกันทานซอยกันบอกแม่แม่ไทยเด้อ
เพิ่นฮักแม่แป้งหลายเลยเพิ่นหยอกกันกับแม่แป้ง
พี่ที่หนึ่งมาหยอดซอย
อยากอายบ่ อยากอายบ่อยากอายบ่
สิหากินน้ำผู้เฒ่าตัว มาหยอดรัวๆแล้วกำลังได้ร้อยคะแนนค่ะป้าอันเจ้าตาเพิ่นหยอดมา
นั่นนั่นไปทางใดอีก ไปทางใดอีกไปทางใดอีกไปทางใดอีก
หยอดหลายๆเป็นตะมัก เรียกขาเอ้ย โดดลงขึ้นหางดีๆห้ามไปโลกเครื่องกิเลสเขาหนาเขาถึงห้องบ้าน
เอ อ้าว คนส่งก็ส่ง คนส่งก็ส่งไปเรื่อยๆ คนกินก็กินไปเรื่อยๆ <laughs> ป๊าด หอบขึ้นเทิงอันนี้เลย ซุเที่ยเพิ่นสิ
เพลงหยังก็หยอดเข้ามา
เพิ่นสิเหยียบใดนี่ เพิ่นเหยียบ เออ เหยียบ แล้วก็ดึง เออ เหยียบแล้วก็ดึง จั่งซั้นแหล้ว จั่งซั้นแหล้ว
กันหลายอย่างเลยว่ามันเนี่ยป้ายันหิวม่วง
อืม
ว่าหิวม่วงจนโอ้ยนั่งก็บ่ได้
อืม ฮะ ฮะ คักบ่
หิวแห้งหิวแห้งจน
นี่บรรยากาศ
พี่ทิศหนึ่งอยากกินน้ำมัน
ดาวบ่อยู
ยาดอกใบยาบ่
ดาวบ่อยู่ ก็อยู่แต่เม้ง พี่ฟ้า พี่เลิฟ
ย่าเราเหลือ
แล้วก็ แม่แป้ง แม่แป้งแล้วก็พี่เดือน พู้นพี่เดือน เพิ่นก็อยู่โดมของเพิ่นพู้นล่ะพู้น คือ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  เอาเอาเอา
พี่แจ๋วหยอดหนึ่งร้อยนะคะโอ้หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
<laughs>
โอ้ย
อืม
นักร้องเลยเสียงว่องสิพ่อเด้อ
เห็นบ่ เห็นบ่ หยอกกันไปเรื่อยๆ ผมเหนื่อยผมก็หยุดครับแม่แม่ครับ ผมหิวผมก็หยุด เม้ง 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 อ่า
พี่เตือนใจหยอดสองร้อยคะแนนค่ะขอบคุณค่ะมามามาพอสีไม่ใช่สีไปแล้ว
ยาวไป ยาวไป
หนึ่งสองสามพี่อำนวยหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะรัวๆนักร้องเอานักร้องเอาเขียนคิ้วทาปากเด้อ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
โอ้ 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 โอ้
น้องอ้อหนึ่งร้อยคะแนนค่ะโอ้ยพี่แจ๋วหากินน้ำผู้เฒ่ามื้อนี้หากินน้ำผู้เฒ่าผู้ไม่ใช่สีเราไม่ไปกินมาหยอดให้คนหลายๆค่ะ
ฮะ อืม
มาค่ะรัวๆจ้ารัวๆ
อืม เอากิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่มแล้วก็นอนเด้อ นอน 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 นอนเอาแฮงเด้อครับเด้อ ซ้ำพี่ดาวมา ซ้ำพี่ดาวมานอนเอาแฮงเลยมื้อนี้ นอนเอาแฮง นอนเอาแฮง เพิ่นหันหันก้นให้กันอีกแล้วเดะนี่ แล้วเพิ่นก็มันก็ถอยไปแหย่ไปหยอกกันอีก ไปแหย่ไปแหย่ แย่กันแย่กัน
สวัสดีค่ะพี่เตือนใจ
เพิบเพิบเพิบพุ่นแม่แป้ง
สามสิบแปดท่าน
โอ้แม่แป้งผมบอกเลยพุ่น
แม่นค่ะพี่แจ๋ว
เอิ้น
สองร้อยกว่าท่านนี่ อันคนละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะคนละสามมัดสามมัดนี่ก็สิหมดแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าคุณก็สิบ่ได้ห่วงพอคนก็สิบ่ได้ห่วง
เฮ็ดอิหยังน้อพุ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นมีอันสายกระดิ่งแป้งๆ เอ้ย
เหลือแต่เหลือแต่หยา
เอออย่าดึงเด้อหายไปแล้วเด้กระตุมกระตุ้มเพิ่นนั่น
แจ๋วคนละ
กระตุ้มกระดิ่งอันขายไอติมนั่น หายไปแล้วเด้ อย่าไปดึงถิ่มอีกเด้อ
เพราะว่ากล้วยอัน
นำหาก็บ่เห็นพ่อใหญ่พริกนำหาบ่เห็นเลย แม่เล็กบักกระตุ้มหายแล้วเหลืออยู่ตั้งแต่บัดนี้เพิ่นตัดอัน
ร้อยหก
เพิ่นตัดอันโซ่ใส่มันแป้ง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 
โอ้ยไปไปโอ้โอ้โอ้
บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศนักเรียน อืมโซกันโซกัน โซกันโซกันนี่ทั้งนี้หันหันดากให้ <laughs> หันดากให้แม่แป้งอีกแล้ว อืม
น้องดาวไปแห่งมันนะคะ
มื่นตาสิบ่ขึ้นแล้วหำหน่อยนี่
คอมพิวเตอร์ มันเป็นอย่างคอมพิวเตอร์ค่ะ
หำหำหำหันดากหันดากให้แม่แป้งอีกแล้ว อือ นั่น
โอ้ย
แม่แป้งว่าเอามาพี่ก็ได้ดอกหำเอามาพี่แม่สิกินเองเพิ่นว่า อัน เพิบเพิบเพิบเพิ่นเพิ่นยกขาหลังให้กันแล้ว หยอกกันขาหลังให้กันแล้ว
มันเป็นย้อนได้อันเดียวกัน
เอาเอาปั๊บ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  เอ้ยเพิ่นมักย่องมักย่องเด้นะ เพิ่นมักหันหันก้นให้กันดีดีเด้ เพิ่นน่ะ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  เอิ้นน่ะ <laughs> เพิ่นน่ะ <laughs> ขาหลังขาหลัง ขาหลัง ขอบคุณแม่ๆนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ อ่าขออนุญาตจบคลิปกันเด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณแม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ